สวัสดีค่ะ Fasicare ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับนุ่นนะคะ นุ่นก็จะมาเปรียบเทียบผลของการวัดความดันทั้งหมด 2 ยี่ห้อนะคะ ก็คือได้แก่ Figsur รุ่น B22 และ Omron รุ่น 7130 นะคะ และจะมีผู้ทดสอบทั้งหมด 6 ท่านนะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ ค่ะ และผู้ทดสอบท่านแรกของเรานะคะ ก็จะเป็นคุณปลาค่ะ
เสร็จสิ้นการวัดความดันโลหิตแล้วค่ะ ค่าความดันโลหิตขณะหัวใจบีบตัว หรือค่าบนของคุณคือ 106 มิลลิเมตรประหลอด ค่าความดันโลหิตขณะหัวใจคลายตัว หรือค่าล่างของคุณคือ 69 มิลลิเมตรประหลอด อัตราการเต้นของหัวใจต่อนาทีของคุณ คือ 83 ตามมาตรฐานองค์การอนามัยโลก ผลการวัดความดันโลหิตของคุณ ปกติค่ะ ขอบคุณสำหรับ
ค่ะ และผู้ทดสอบท่านต่อไปนะคะ ก็จะเป็นคุณนิดค่ะ ตอนนี้ก็จะวัดทั้งสองข้างพร้อมกันเช่นเคยนะคะ ค่ะนุ่นก็จะเป็นผู้ทดสอบท่านที่ 3 นะคะ ค่ะ และผู้ทดสอบท่านที่ 4 นะคะ ก็จะเป็นคุณออสนะคะ ค่ะ และผู้ทดสอบท่านต่อไปนะคะ ก็จะเป็นผู้หญิงตั้งครรภ์นะคะ ตอนนี้ตั้งครรภ์ได้ประมาณ 7 เดือนแล้วค่ะ ก็จะเป็นคุณหน่อยนะคะ ก็จะวัดพร้อมกันทั้งสองข้างนะคะ ค่ะ และผู้ทดสอบท่านต่อไปนะคะ ก็จะเป็นคุณวิวค่ะ แขนหน่อยค่ะ ค่ะ จากการทดสอบทั้งหมด 6 ท่านนะคะ พบว่าผลการทดสอบของทั้ง 2 ยี่ห้อนะคะ มีความใกล้เคียงกันค่ะ และหากท่านไหนสนใจสั่งซื้อ Figsur สามารถติดต่อช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอ และลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ